สวัสดีค่ะ พบกับมิตซูป้ายแดงโปรดี by เซลอูอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะน้องอูมีรถ Singlecab ตอนเดียวนั่นเองค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ All New Triton นั่นเองค่ะ เดี๋ยวน้องอูจะพามาชมนะคะว่า All New Triton Single Cab 4 Wheel คันนี้นะคะเขามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไปบ้างนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะคันรุ่นนี้นะคะเป็นรถกระบะ Singlecab นะคะ รถตอนเดียวนั่นเองค่ะ เป็น 4 wheel นะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Select 4 Wheel 2 นะคะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 749,000 บาทนะคะ เป็นสีขาวมุกนั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะมีทั้งหมด4สี สีขาวมุก สีดำ สีบรอนซ์นะคะ แล้วก็สีเทาดำนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะน้องอู๋จะพาชมเลยละกันนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าเขานะคะ ดีไซน์ใหม่เปลี่ยนใหม่เลยนะคะ กระจังหน้าจะเป็นแบบสีดำนะคะ มาพร้อมกับนี้เลยค่ะคำว่า Mitsubishi นั่นเองนะคะ และถัดมานะคะ ไฟหน้าของเขานะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นั่นเองค่ะ ให้แสงสว่างได้ชัดเจนเลยทีเดียวดีไซน์ของเขาสวยมากๆเลยนะคะ และถัดมาด้านข้างนะคะ มาชมด้านข้างกันต่อเลยนะคะ ด้านข้างล้อของเขาจะเป็นล้อ 16 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับดิสคู่หน้าดั้มหลังนั่นเองค่ะ ซึ่งระบบช่วงล่างของเขาเปลี่ยนใหม่นะคะ มีกันกระแทกด้านหน้าและด้านหลังรองรับความนุ่มนวลให้กับรถของคุณลูกค้านะคะ มาแบบคอยสปริงปีกนก 2 ชั้นเลยนะคะนี่ และการขับเคลื่อนของเขานะคะ เกาะถนนมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองค่ะและถัดมากระจกด้านข้างนะคะ ด้านข้างปรับด้วยกระจกแบบไฟฟ้าไปเลยค่ะ คู่หน้าเลยนะคะ นี่หล่อๆสวยๆกันไปเลยนะคะ และถัดมาตรงนี้นะคะ ท้ายกระบะของเรานะคะเขาดีไซน์มาใหญ่กว่าเดิมนะคะ บรรทุกน้ำหนักได้ดีกว่าเดิมนะคะ ช่วงเขาก็ยาวกว่าเดิมด้วยนะคะนี่ และก็มาพร้อมกับตะขอเกี่ยวด้านข้างให้ด้วยนะคะ และเพิ่มเติมด้านในมาให้ด้วยนั่นเองนะคะไว้เกี่ยวสินค้าของคุณลูกค้านั่นเองนะคะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นราวนะคะ ด้านหลังนั่นเองค่ะ ท้ายกระบะนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของตรงนี้จะเป็นแหนบนะคะแหนบแบบแผ่นซ้อนนั่นเองค่ะนี่ให้ความแข็งแรงนะคะ และรับน้ำหนักได้ดีนะคะ ให้มาถึง3ชั้นเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ และถัดมาด้านหลังนะคะ ถัดมาด้านหลังนะคะ ไฟท้ายเขาดีไซน์ใหม่นะคะ ใหญ่กว่าเดิมนะคะ เป็นแบบ LED แบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบ T shape นะคะ ให้มาแบบใหญ่ ๆ แบบนี้กันไปเลยค่ะ และด้านหลังนะคะ เพิ่มเติมตะขอเกี่ยวมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นที่เปิดท้ายกระบะนั่นเองค่ะ นี้เปิดใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็แข็งแรงด้วยนะคะ เวลาปิดนะคะก็คือแค่ล็อกตรงนี้นะคะ ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ และมาต่อด้านในกันนะคะ ในส่วนของด้านในคันนี้ดีไซน์ใหม่หมดเลยนะคะ เริ่มจากพวงมาลัยก่อนเลยนะคะ พวงมาลัยของเขาดีไซน์มาเป็นแบบ 3 ก้านนะคะ มาพร้อมกับฟังก์ชันนะคะ ที่พวงมาลัยด้วยนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลย เพิ่มเติมมานะคะ เป็นหน้าจอขนาด 10 นิ้วแบบทัชสกรีนเลยนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Auto Android นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับโทรศัพท์วางสาย และดูหนังฟังเพลงได้เลยนะคะ ถัดมาตรงนี้นะคะจะเป็นช่องชาร์จ USB กับ Type C นั่นเองค่ะ ชาร์จได้ 2 แบบเลยนะคะ และถัดมานะคะเกียร์ของเขานะคะเขาก็เปลี่ยนใหม่มาด้วยเลยนะคะนี้แล้วก็จะดีไซน์ด้วย Kevlar นะคะ สีดำด้านนั่นเองค่ะ และมาพร้อมกับปุ่มขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ แบบ Select 4 Wheel 2 เลยนะคะ มีทั้งขับเคลื่อน 2 ล้อ ขับเคลื่อน 4 ล้อและ 4L นั่นเองค่ะ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ และถัดมานะคะจะเป็นที่วางแก้วได้ถึง 2 แก้วเลยนะคะ และจะมีที่วางแขนตรงนี้ด้วยนะคะ สามารถใส่สัมภาระตรงกลางได้ด้วยนะคะ และในส่วนของเบาะนะคะคันนี้นะคะเขาติดตั้งเป็นเบาะไฟเบอร์เกรดพรีเมียมนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับนี่เลยค่ะสำหรับที่ติดตั้งคาร์ซีทนะคะ เรามีเพิ่มเข้ามาให้ด้วยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับน้องๆ หนูๆเลยนะคะ และถัดมานะคะคอนโทรลด้านหน้านะคะ ของเราเนี่ยจะเป็นแอร์แบ็กคู่หน้าเลยนะคะ มาพร้อมกับช่องใส่ของนะคะ ทั้ง2ชั้นเลยนะคะ เรามีมาให้ด้วยนะคะ ข้างล่างก็มีมานะคะ ข้างในสวยมากๆเลยนะคะ นี่บอกเลยว่าเขาดีไซน์ใหม่หัวจรดท้ายและด้านในนะคะ นี่ข้างในก็กว้างขวางนะคะ นั่งสะดวกสบายมากๆ และอีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้เราสามารถปรับพนักพิงเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ขับทางไกลแล้วก็รู้สึกเมื่อยนะคะ ปรับได้เลย และสำหรับ Single Cab นะคะคันนี้นะคะเขาเปลี่ยนกุญแจใหม่ด้วยนะคะ เป็นกุญแจแบบพกพานั่นเองค่ะ ซึ่งเราสามารถพับเก็บกุญแจได้ด้วยนะคะนี่ดีไซน์ของเขาแบบดูดีมากเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกัน 2 เซตเลยนะคะนี่สามารถกด เก็บแบบนี้ก็ได้นะคะนี่เวลาใช้งานนะคะ เราก็แค่กดกางออกมานะคะ แบบนี้เลยใช้งานง่าย ๆเลยค่ะ และดูดีเลยทีเดียวนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ค่ะน้องอู๋พาชมรอบคันแล้วบอกเลยว่าเปลี่ยนใหม่หมดเลยหล่อมากๆนะคะ ท่านไหนที่สนใจรถ Singlecab ไปใช้งานนะคะ สามารถทักหาเซลล์อูได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0984455935 นะคะ นี่บอกเลยว่าเรามีบริการให้ทุกจังหวัดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้ารับเหมาหรือว่าจะเป็นอาชีพไหน ถ้าสนใจรถ Singlecab ก็อย่าลืมทักหาน้องอูนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องอูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจของน้องอูด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆค่ะ ท่านไหนสนใจทักกันมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เซลล์อูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ